สรุปข่าวเดือนมีนาคม 2567 วันที่ 2 มีนาคม 2567 นางสาวปณิสรา กาญจนจิตรา รองผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี เป็นประธานนำหัวหน้าส่วนราชการ รัฐวิสาหกิจผู้ประกอบการและแรงงาน ประกอบพิธีวางพานพุ่ม ดอกไม้สดถวายราชสักการะ แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร บิดาแห่งมาตรฐานการช่างไทย เนื่องในวันมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติประจำปี 2567 วันที่ 5 มีนาคม 2567 ที่วัดบัวขวัญพระอารามหลวง อำเภอเมืองนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี นายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี เป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีถวายภัตตาหาร และเครื่องเขียนพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แด่พระภิกษุสามเณรในการสอบบาลีสนามหลวงครั้งที่ 1 ครั้งหลังชั้นประโยค 1-2 และชั้นประโยคปท 3 4 5 วันที่ 6 มีนาคม 2567 นายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี เป็นประธานประชุมคณะกรรมการร่วมติดตามตรวจสอบการดำเนินงานและพัฒนาสิ่งแวดล้อมชุมชน โรงไฟฟ้าพระนครเหนือ เพื่อรับทราบผลการดำเนินงานของโรงไฟฟ้าพระนครเหนือ และผลการดำเนินงานชุมชนสัมพันธ์ วันที่ 6 มีนาคม 2567 นางรวีพันธ์แก้วเพียงเพ็ญรองผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี เป็นประธานในกิจกรรมไถกบปอเทือง เพื่อปรับปรุงคุณภาพดิน โครงการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ วันที่ 6 มีนาคม 2567 นายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี เป็นประธานในกิจกรรมสภากาแฟ ภายใต้หัวข้อพบปะสังสรรค์เล่าเรื่องวิถีนนท์พร้อมติดตามและเร่งรัดการดำเนินงานตามนโยบายที่สำคัญของรัฐบาลและจังหวัด วันที่ 11 มีนาคม 2567 นายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี เป็นประธานปิดการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทาน มวก.นนทบุรีครับครั้งที่ 28 ซึ่งได้แข่งขันตั้งแต่วันที่ 21 มกราคม 2567 ถึงวันที่ 11 มีนาคม 2567 เพื่อเชื่อมความสัมพันธ์และสร้างความสามัคคี วันที่ 12 มีนาคม 2567 นางรวีพันธ์แก้วเพียงเพ็ญรองผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี เป็นประธานเปิดกิจกรรมเปิดตัวคิกออฟการออกแบบการพัฒนาเมืองอัจฉริยะ เพื่อการศึกษาสถานการณ์และจัดทำกรอบการพัฒนาจังหวัดนนทบุรีสู่เมืองอัจฉริยะที่รองรับเมืองหลักในการพัฒนาด้านต่างๆในอนาคต วันที่ 13 มีนาคม 2567 นายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม MOI Waste Bank Week มหาดไทยปักธงความสำเร็จ 1 องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 1 ธนาคารขยะ เพื่อเป็นการขับเคลื่อนธนาคารขยะขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพร้อมกัน วันที่ 14 มีนาคม 2567 นายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี เป็นประธานให้โอวาทนักกีฬาและเจ้าหน้าที่จังหวัดนนทบุรี ที่เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 39 ราชบุรีเกม และการแข่งขันกีฬาอาวุโสแห่งชาติครั้งที่ 6 เมืองโอ่งเกม เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่คณะนักกีฬาและเจ้าหน้าที่ที่เดินทางเข้าร่วมการแข่งขัน วันที่ 14 มีนาคม 2567 นายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีเป็นประธานประชุมคณะกรรมการบริหารศูนย์อำนวยการจัดการความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตามแผนปฏิบัติราชการกระทรวงมหาดไทยพุทธศักราช 2566 ถึง 2570 วันที่ 15 มีนาคม 2567 นายอภิชัยอารามศรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีเป็นประธานในงานวันสถาปนากรมคุมประพฤติครบรอบ 32 ปีโดยกำหนดให้วันที่ 15 มีนาคมของทุกปีเป็นวันครบรอบการสถาปนากรมคุมประพฤติเพื่อประชาสัมพันธ์และเผยแพร่ผลงานนวัตกรรมความสำเร็จในรอบปีและสร้างการรับรู้และความเข้าใจแก่กลุ่มผู้รับบริการภาคีเครือข่ายภาครัฐและภาคเอกชนการมีส่วนร่วมและสนับสนุนภารกิจของกรมคุมประพฤติในด้านต่างๆวันที่ 18 มีนาคม 2567 นายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการคณะผู้บริหารและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดนนทบุรีร่วมพิธีถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 เนื่องในวันท้องถิ่นไทยประจำปี 2567 วันที่ 18 มีนาคม 2567 จังหวัดนนทบุรีอบรมเชิงปฏิบัติการเพื่อสร้างการรับรู้และต่อยอดสู่การปฏิบัติภายใต้โครงการการออกแบบการพัฒนาเมืองอัจฉริยะจังหวัดนนทบุรีโดยจังหวัดนนทบุรีได้มีเป้าหมายการพัฒนาจังหวัดในระยะ 20 ปีว่าจังหวัดนนทบุรีเป็นเมืองหลักที่รองรับการเติบโตอย่างยั่งยืนโดยภายใน 5 ปีแรกมุ่งสู่การเป็นเมืองน่าอยู่โดยมีรองศาสตราจารย์ดร.เทพศักดิ์บุญยรัตน์พันธ์อาจารย์จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชบรรยายการอบรมโครงการวันที่ 19 มีนาคม 2567 นางธัญญาชุมนุมนายกกิ่งกาชาดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีลงพื้นที่เยี่ยมผู้ป่วยและผู้พิการติดเตียงชาวตำบลท่าอิฐในโครงการเยี่ยมผู้ป่วยและผู้พิการติดเตียงของกิ่งกาชาดอำเภอปากเกร็ดประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 วันที่ 19 มีนาคม 2567 ณ ตำบลไทรน้อยอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีนางสาวปณิสรากาญจนจิตรารองผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีลงพื้นที่สำรวจเพื่อเตรียมจัดโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวลักคลองพระพิมลท่องเที่ยววิถีสายธารสู่ความยั่งยืนวันที่ 19 มีนาคม 2567 นายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีเป็นประธานในพิธีมอบแบบผ้าลายพระราชทานผ้าลายสิริวชิราภรณ์ผ้าลายชบาปัตตานีและเครื่องหมายรับรองสินค้าแฟชั่นและหัตถกรรมพระราชทานเพื่อมอบให้กับประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดนนทบุรีหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัดนายอำเภอพัฒนาการอำเภอประธานเครือข่ายโอท็อปวันที่ 20 มีนาคม 2567 นายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีเป็นประธานแถลงข่าวการจัดงานวัฒนธรรมสองฝั่งเจ้าพระยามหาเจษฎาบดินทร์ประจำปี 2567 ย้อนรอยวิถีนนท์ยนต์สายชนสองฝั่งเจ้าพระยาน้อมรำลึกมหาเจษฎาบดินทร์และเพื่อเทิดพระเกียรติน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 วันที่ 20 มีนาคม 2567 ที่ห้องประชุมมหาเจษฎาบดินทร์ชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดนนทบุรีนายอภิชัยอารามศรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีเป็นประธานเปิดการประชุมถ่ายทอดองค์ความรู้โมเดลเศรษฐกิจใหม่ BCG โมเดลสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนภายใต้โครงการส่งเสริมการดำรงวิถีชีวิตแนวใหม่ตามแนวทางขับเคลื่อนโมเดลเศรษฐกิจใหม่สู่การพัฒนาที่ยั่งยืนวันที่ 22 มีนาคม 2567 นายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีพร้อมหน่วยงานภาคีเปิดปฏิบัติการล่าผู้ค้ารายย่อยในพื้นที่จังหวัดนนทบุรียึดอาวุธสงครามพร้อมยาเสพติดตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลนำโดยนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีได้ให้ความสำคัญในการปราบปรามผู้ค้ารายย่อยในพื้นที่ต่างๆเพื่อลดการแพร่ระบาดของยาเสพติดที่สร้างความเดือดร้อนในหมู่บ้านและชุมชนวันที่ 25 มีนาคม 2567 ที่วัดเฉลิมพระเกียรติวรวิหาร ตำบลบางศรีเมือง อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี นายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีเป็นประธานในกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาในโอกาสวันสำคัญของชาติไทยเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัววันที่ 25 มีนาคม 2567 ณ ห้องพระยาเจษฎาบดินทร์ชั้น 5 อาคาร 5 ชั้นศาลากลางจังหวัดนนทบุรี นายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการเพื่อพิจารณาแนวทางการใช้พื้นที่ในเขตทางพิเศษศรีรัชบริเวณช่วงถนนงามวงวานถึงซอยสามัคคีเพื่อการแก้ไขปัญหาจราจรวันที่ 27 มีนาคม 2567 ณ อุทยานเฉลิมกาญจนาภิเษกตำบลบางศรีเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีนายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีเป็นประธานเปิดงานวัฒนธรรมสองฝั่งเจ้าพระยามหาเจษฎาบดินทร์ประจำปี 2567 ภายใต้แนวคิดย้อนรอยวิถีนนท์ยนต์สายชนสองฝั่งเจ้าพระยาน้อมรำลึกมหาเจษฎาบดินทร์เพื่อเทิดพระเกียรติและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 ภายในพิธีเปิดผู้ร่วมงานมีการแต่งชุดผ้าไทยสวยสดงดงามมีการแสดงแสงสีเสียงรวมถึงขบวนแห่ชาติพันธุ์ทางบกและขบวนแห่ทางน้ำสวยงามตระการตา